ถ้าเรามองในมุมดีๆ ก็คือจากวันนั้นนะทำให้มีครูอ้วนในวันนี้นะ
ครับ อืม
อันนี้ต้องขอบคุณเลยอ้วนบอกกับอาจารย์ใหญ่ท่านนี้นะคะบอกว่าอย่างไรก็แล้วแต่สิ่งที่อยู่ได้เปลี่ยนแปลง เส้นทางชีวิตของไอให้เบี่ยงออกไปเนี่ยไอไปทำในสิ่งที่มันเป็น สาขาอาชีพอย่างแข็งแกร่งแล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างชัดเจนแล้วก็เลือกเส้นทางชีวิตได้เร็วขึ้น
แล้วพอร้องโด่งดังโรงเรียนน่ะ เขารู้ไหมว่าเรามาเป็นนักร้องโด่งดังแล้วเขายังได้ติดต่อมีอะไรไหม
เขาก็เชิญมานะให้ไปร้องเพลงที่โรงเรียน
เนี่ย
จากวันที่ไล่ออกผ่านมากี่ปีถึงจะเชิญเรากลับไป
ก็หลายปีอยู่
แต่เขาไล่เราออกเขาเชิญเราไปร้องเพลง
ไม่เขินๆนะกู
ครูไปไหม
ถามจริงเป็นหอมหอมไปไหม
หนูไม่ไปอยู่แล้วหนูอ่ะวีนตั้งแต่วันที่ไล่ออกแล้ว
อ่า
เขาพูดอะไรล่ะตอนไล่ออก
Get out
เขาบอกว่าเราเป็นส่วนน้อยใช่ไหม
เออ
ทำคนส่วนมากให้เป็นฮีโร่เหมือนคนส่วนน้อย
อืม
ไม่ใช่ไล่คนส่วนน้อยออก
แต่ว่าน่าจะคิดต่างไง
อ่า
คิดต่างก็คือว่าเขาก็ให้เกียรติเราอะเนาะ
อืมกูก็ไปร้อง
เราก็ไปเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยร้องเพลงซึ่งงานในวันนั้นก็เป็นงานของครบรอบของ40
อืม
ปีถ้าจำไม่ผิดนะ40 ปีของโรงเรียนอะไรเงี้ย
อ่าโรงเรียนอืม
แล้วเขาใช้ว่าครูคือศิษย์เก่าหรือเปล่า
ก็แบบ เขาก็ประกาศชื่อนะแล้วก็มีนามสกุลด้วยแล้วก็ตำแหน่งหน้าที่การงานของเรา
อืม ครบเลย
แต่เอ่ยไหมว่าเราเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนนี้
ครบเลย ไม่ได้เอ่ยเขาก็
ครูมณีนุชเคย
ประวัติของคุณมณีนุช
โดนไล่ออกจากโรงเรียนมาแล้ว
แต่สิ่งที่มันเป็นอ่ะ มันก็มีน้ำตากันนะคะเพราะว่าในวันนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นคือคุณครูที่เป็นเหมือนกับเป็นผู้บริหาร
อ่า ครับ
นะคะก็ถือดอกไม้มา
อุ้ย
แล้วก็เอามาให้ที่ตรงเวที
อืม
ซึ่งเป็นเวทีตัวที
อ่า
เหมือนเดินแบบนี้
อ่าฮะ
เราก็ตกใจเพราะว่า ท่านผู้นี้เนี่ยจะไม่ลุกขึ้นจากที่โต๊ะ ของประธานนะเนาะแล้วก็เดินไปที่ไหนแน่ๆเลยเพราะว่าด้วยตำแหน่งของท่านแล้วเนี่ยท่านใหญ่อะนะท่านเดินเอาดอกไม้มา
ครับ เดินมาเองเลย
เดินมาที่ปลายของเวที
เดินมาหา อืม
เราก็ตกใจในขณะที่เรากำลังร้องเพลงอยู่เราก็รีบเดินไปแล้วเราก็อยู่สูงกว่านะเนาะเราก็พับเพียบลงแล้วเราแบบก็เหมือนกับกราบลงอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ท่านก็ส่งดอกไม้ให้แล้วท่านก็พูดหนึ่งคำ I am so proud of you
โอ้ยคำนี้
น้ำตาก็แตกกันหมดเลย
ตานี่ ไหลเลย
ดิฉันไม่สามารถจะเอาร่างขึ้นมาจากที่พื้นตรงนั้นได้เพราะว่ามันความรู้สึกว่ามันเป็นศักดิ์ศรีของท่านอาจารย์ด้วยเนาะเรารู้ได้ว่าท่านก็คงจะเข้าใจอ่ะแต่ท่านก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเป็น
ครับ มันเป็นกฎ
กฎระเบียบ
กฎระเบียบถ้ายอมหนึ่งคน
อืม อืม
อีกหลายหลายร้อยหลายหลายพันจะบริหารยาก
ก็จะเป็นฮีโร่ในโรงเรียนนั้นแล้ว
ถูกต้องเพราะฉะนั้นพอว่าลงมาจากเวทีอ้วนก็ไปแล้วก็ไปกราบท่านที่ตักที่โต๊ะเลยแล้วท่านก็พูดอีกท่านก็บอกว่า
ครับ
ฉันขอโทษนะ ที่ทำให้ชีวิตของเธอต้องเผชิญกับความยุ่งยาก ก็กอดแล้วก็บอกว่าฉันได้ติดตามงานของเธอตลอดฉันมีความภูมิใจในสิ่งที่เธอทำ
โอ้โหผมเชื่อว่าวันนั้นคือ ต้อง
ไม่เหลือได้เหลือเพราะว่าอายไลเนอร์ก็ตอนนั้นไม่กันน้ำ
ไม่หยุด <laughs> ยังไม่มี
แต่ถ้าเรามองในมุมดีๆก็คือจากวันนั้นนะทำให้มีครูอ้วนในวันนี้นะ
ครับ
อันนี้ต้องขอบคุณเลยอ้วนบอกกับอาจารย์ใหญ่ท่านนี้นะคะบอกว่าอย่างไรก็แล้วแต่สิ่งที่อยู่ได้เปลี่ยนแปลง เส้นทางชีวิตของไอให้เบี่ยงออกไปเนี่ยไอไปทำในสิ่งที่มันเป็น สาขาอาชีพอย่างแข็งแกร่งแล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างชัดเจนแล้วก็เลือกเส้นทางชีวิตได้เร็วขึ้นเพราะหลังจากนั้นเราไปเรียนต่อเราคือเราเลือกเส้นทางของเราไปได้ชัดเจน
ครับ เรียนต่อก็ไปเรียนต่อในสายร้อง
ที่
ทาง
เพลงโดย
เรารัก
ด้านสายร้องเพลง
เฉพาะ
จริงๆ
เลยใช่แล้วก็กลับมาก็มาเปิดโรงเรียนก็คือมีสายทางด้านตรงนี้ชัดเจนเลย